มนุษย์คนแรกที่ได้เข้าใกล้เง็กเซียนฮ่องเต้แห่งสวรรค์ แต่คราวนี้มึงใกล้ส้นตีนกูอะศึกระหว่างสัตว์ร้ายที่แกร่งที่สุดในโลก กับจักรพรรดิคนแรกแห่งจีน ฮันมะยูจิโร่ปะทะจินซีฮ่องเต้ ถูกปั้นให้โกงอีกตัวในฝั่งมนุษย์ สามารถมองเห็นจุดอ่อนกับความเจ็บปวดของศัตรูเป็นภาพลมปราณ ยิ่งศัตรูแข็งแกร่ง ยิ่งชัดเจน ทำลายสมดุลเทพทำให้เสียจังหวะ สไตล์แม่งเน้นการสะท้อน ยิ่งตีแรง ยิ่งสะท้อนแรง ความอึดระดับราชาไม่หวั่นไหว ความเร็วระดับราชาไม่โลเล ตอบสนองเฮดิสที่ความเร็วใกล้เคียงกับแสง อ่านเกมเร็ว ปรับแผนการต่อสู้อยู่ตลอด ส่วนกูที่ทำให้มหาอำนาจหลายประเทศเยี่ยวเร็ดมาแล้ว โซโล่เมกาทั้งกองทัพ พลังดิบชัดเจน หยุดแผ่นดินไหวด้วยควย โดนฟ้าผ่าไม่ตาย ความเร็วระดับปีศาจ มีแผ่นหลังที่ boost ศักยภาพดิบทุกอย่าง ผลสรุปจินซีฮ่องเต้เป็นฝ่ายชนะ ถึงกูจะเป็นอัจฉริยะที่ลอกเลียนแบบได้ทุกวิชา แต่ในเมื่อแม่งสามารถก้าวข้ามไปสู้กับเทพได้อย่างสูสี พลังทำลายและสะท้อนเหนือเสกมาก speed ก็นำทำให้กูแตกดีว่ารออะไร